โละบ้านค้างสต๊อก แผนลับทับซ้อนเสี่ยงคุก มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ และการเตรียมการเพื่อรองรับการดำเนินการยกระดับประเทศไทย สู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมโลก ตามที่กระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอ โดยมีสาระสำคัญด้วยการลดค่าจดทะเบียนโอนจาก สองเปอร์เซ็นต์ และลดค่าจดทะเบียนจำนองจากเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลืออย่างละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้แก่บ้านเดี่ยว บ้านแฝด คอนโด ในราคาซื้อขายและประเมินราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านบาท โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับมาตรการนี้ผ่านครม.ไปเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา โดยไม่มีหน่วยงานรัฐใดคัดค้าน เป็นไปตามข้อเรียกร้องและชงมาจากกลุ่มพ่อค้าขายบ้านรายใหญ่ พร้อมใจออกมาส่งเสียงให้นายกรัฐมนตรีออกมาตรการช่วยเหลือ เพราะมีบ้านค้างสต็อกขายจำนวนมาก เหตุธนาคารไม่ยอมปล่อยกู้ แถมดอกเบี้ยยังแพง นอกจากประเด็นข้างต้น ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และดราม่าตามมาว่ามาตรการดังกล่าวส่อเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน หรือขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือ Conflict of Interest หรือไม่ ตรงตามข้อห้ามรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง โดยเฉพาะนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะผู้ออกมาตรการนี้ ซึ่งก่อนหน้าเคยเป็นประธานอำนวยการ และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน แม้ปัจจุบันในทางกฎหมายจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับบริษัทขายบ้านรายใหญ่ของประเทศแล้ว แต่ในทางพฤตินัยก็ต้องดูว่ามีการเชื่อมโยงกันหรือไม่ นายสุพนัสมีนชัยอนันต์หรือแบงค์ สสกทมพรรคก้าวไกล ออกมาตั้งข้อสังเกตในชื่อเรื่องรู้ทันรัฐบาลกับมาตรการ แฮชแท็ก ลดค่าโอน แผนลับประเคนภาษีให้บริษัทอสังหาแบบเนียนๆ โดยมีรายละเอียดว่าสมมุติอสังหา หนึ่ง ล้านบาท ค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ ปกติคนซื้อและคนขายจะจ่ายคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อมีการปรับลดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ขาย และผู้ซื้อจะประหยัดไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปกติผู้ซื้อเป็นคนจ่าย ถ้าลดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ กรณีกู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อจะประหยัด เก้าพันเก้าร้อย บาท กรณีคอนโดราคา เจ็ด ล้านบาท และกู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อจะประหยัด หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ผู้ขายจะประหยัด หกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ฟังแล้วดูเหมือนมาตรการนี้ช่วยผู้ซื้อมากกว่าผู้ขายใช่หรือไม่ครับ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ ถ้าไปดูโปรโมชั่นของบริษัทอสังหาขนาดใหญ่ แบรนด์ดังหลายเจ้าปกติ เขาก็มีโปรฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนให้ผู้ซื้ออยู่แล้ว นั่นหมายความว่ามาตรการของรัฐบาล ผู้ซื้อจำนวนมากจะไม่ได้ประหยัดอะไรเพิ่ม แต่คนที่จะประหยัดเงินจริงๆ คือบริษัทอสังหาที่ออกโปรโมชั่นฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน รวมแล้วเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าอสังหา หรือสูงถึง สอง แสนแปดพันหกร้อย บาทต่อยูนิต แถมมาตรการดังกล่าวคือแคมเปญชวนเชื่อชั้นดีให้คนที่ไม่ทราบว่าปกติหลายบริษัทเขามีโปรฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนหันมาซื้อในช่วงนี้เปิดทางให้บริษัทอสังหาได้ระบายสต็อกแบบเนียนๆนี่คือการเอาเงินภาษีไปคืนให้กับบริษัทอสังหาแบบเนียนๆและในเมื่อรัฐบาลออกมาตรการนี้มาผมขอให้ผู้ซื้อทุกคนรู้ทันรัฐบาลต่อราคาเซลล์เพิ่มไปเลยครับ สามเปอร์เซ็นต์ สสกทมพรรคก้าวไกลกล่าวขณะที่นายวรภพวิริยะโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสะท้อนว่าเป็นแนวนโยบายที่น่ากังวลไปจนถึงการเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนของรัฐบาลเศรษฐาว่าประเด็นแรกคือที่มาของการทบทวนมาตรการลดค่าธรรมเนียมรอบนี้รัฐบาลอ้างว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ซบเซาและข้อมูลจากภาคอสังหาพบว่าบ้านราคาต่ำกว่าสามล้านบาทที่เหลือขายมีจำนวนไม่มากแต่บ้านราคาสามล้านถึงเจ็ดล้านบาทที่ยังเหลือขายมีจำนวนสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือในอีกความหมายหนึ่งบ้านค้างสต็อกของกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ราคา สามถึงเจ็ด ล้านบาทต่อหลังไม่ใช่ที่ราคาต่ำกว่าสามล้านบาทต่อหลังซึ่งข้อมูลนี้มาจากการแถลงข่าวของรัฐบาลเองจะมีอะไรเหมาะเจาะไปกว่านี้เพราะช่างเป็นเหตุบังเอิญที่ว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ดันเคยเป็นอดีตผู้บริหารและเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศไทยและบริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็จะกลายเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากมาตรการเช่นนี้จึงขอตั้งคำถามโตๆกับมาตรการของรัฐบาลนี้ว่าเป็นมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ช่วยให้คนรายได้น้อยมีบ้านหรือเพื่อกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์ให้โละบ้านค้างสต็อกให้หมดสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวด้านของนายชนินทร์ รุ่งธนเกียรติสสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าพรรคก้าวไกลต้องเลิกหมกมุ่นและตีทุกมาตรการของรัฐบาลเป็นการเอื้อนายทุนได้แล้วเพราะรัฐบาลมุ่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สร้างผลกระเทือนต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจในวงกว้างไม่ได้จำกัดแค่เพียงรายเล็กรายใหญ่หรือนายทุนเจ้าใดรัฐบาลที่เก่งต้องมองให้ขาดและมุ่งสร้างการขยายการเติบโตทางเศรษฐกิจให้ได้เพราะจะสร้างรายได้ใหม่ที่เพิ่มเติมกลับมาให้รัฐแต่หากมัวแต่หวงแหนผลประโยชน์ระยะสั้นหรือเกรงว่าคนนั้นคนนี้จะได้ประโยชน์แบบที่ฝ่ายค้านตั้งแง่มาตรการใดๆก็คงจะไม่เกิดและประเทศคงเสียโอกาสอีกมากมายนายชนินทร์สสฝั่งรัฐบาลกล่าวจากนี้คงต้องจับตาดูกันว่าพรรคก้าวไกลจะขยายผลนโยบายนี้จะเอื้อประโยชน์ใครและจะกลายเป็นการทุจริตเชิงนโยบายรวมถึงจะสะดุดสายตาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และองค์กรอิสระอื่นๆหรือไม่หรือเป็นผลดีต่อระบบเศรษฐกิจดังที่รัฐบาลตั้งใจไว้